เปิดภาพมายายก็สิมาพามาหาเลาะเบิ่งฮังมดแดงพี่น้อง นี่ฮังหนึ่ง อุ้ย ฮังส่ำนี่ไข่ขนาดเด้อพี่น้อง เป็นเกียขาวโอกโลกเห็นบ่ นี่ เอ้ย คักขนาดเด้นี่ เดี๋ยวยายสิมาขอไข่เพิ่นไปกิน <coughs> ฮังน้อยๆ เนี่ยจั่งซี้ไข่เบิดเลยพี่น้องนี่ เห็นหุงบ่ นี่ ไข่เบิดเด้นี่ คักเลยนี่ ขาวโอกโลกเลยพี่น้องนี่ นี่ เที่ยวก่อนยายแหย่ไปแล้วอยู่ข้างบนพุ้น ที่ใบแดงๆ นี่ ใบแดงๆ นี่ นี่ ยายแหย่ไปแล้ว ได้เที่ยวก่อน นี่ แหย่สองฮังปีกะ เที่ยวก่อนนี่นะ นี่ได้บักหลายเลยนี่ นี่ มาหาเลาะเบิ่งอีกแล้ว ต้นนี้บักม่วงน้ำดอกไม้พี่น้อง แม่เต็มอยู่ โอ้ย โอ้ย กัด กัด แม่กัด ของกิน อยู่ของกินอย่าจะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ย ฮังน้อยฮังเล็กนี่มีไข่บ่เด้อจ้า เอาไม้มาค้ำยันไว้ โอ้ย แม่มดแดง โอ้ หาย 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 ไต่ยัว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  เห็นคนหัวสั่นดืดๆ มาเลย โอ้ย โหดแท้ ต้นน้ำดอกไม้มีสองต้น เพิ่นสิมักเป็นรุ่นหมู่ดอกพี่น้อง เออ โอ้ มดแดงกัด เอามาส่ำนี้ก็หัวสั่นดืดๆ ใส่ ผักอันนั้นก็เต็มสาอยู่ หายามเบิ่งฮังมดแดงจ้ะ ฝนตกแล้วก็ไข่อีกก็แล้วล่ะ ฮังบ่ใหญ่ก็ไข่คือเก่าอยู่นี่ มันเป็นจั่งใด คือดีแท้ซั่นดอก อันนี้ก็ นี่พี่น้องหลายรุ่นเด้อ ขนาดเด้อบักม่วงนี่ โอ้ย หลายรุ่นขนาดเลย ต่อยอยู่บ่หวาดบ่ไหวนี่ ฮังมดแดงฮังหนึ่ง นี่ เพิ่นหลายรุ่นขนาดพี่น้องจ้าเนี่ย ผ้าแสงบ่ บุ้ย นี่ นี่ นี่อยู่ใกล้ยายมัน มีมดแดงแฝงพวงมะม่วงด้วยนี่ ไต่ยัวๆ อยู่ พี่น้องแม่นเบิดเด้นี่ บนหัวยายนี่ เพิ่นยังหลายรุ่นจ้า เก็บขายเก็บกินไปเรื่อยๆ นี่กองดินอยู่พี่น้องจ้า ยายเอาใบตองมาห้องไว้เบิ่ง มันดกอีหลีเด้พี่น้อง มันหลายรุ่นอีหลี บ่แม่นเว้าเล่นเว้าหัวเลย พุ้น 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 เต็มอยู่พี่น้อง อ้อมคูสาน้อยๆ นี่แหละจ้ะ มันบ่กี่ต้นเด้พี่น้อง ประมาณ 10 กว่าต้นนี่ล่ะ อยู่ทางนอกนี่ นำสานี่ พุ้น เบิ่งเอาโลดพุ้น ดกสุต้นเด้อพี่น้อง หลายรุ่นอีหลี บ่แม่นเว้าโพดจ้ะ ยายสิมาหาเบิ่งฮังมดแดง ยังไต่ย่วยๆ อยู่นี่ ไต่อยู่นำไม้นี่จ้ะ ใส่ล่ะ มดแดงไต่ยิมๆ อยู่พี่น้องจ้ะ เอ้ย ใส่ละฮัง ฮังเธอใส่ โอ้นเด้ เด้ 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 พุ้น นั่นน่ะ มีบัตเตอร์ไข่นี่เด้อ พุ้น แม่เพิ่นไต่นำไม้ย่วยๆ อยู่ เห็นคนมาหัวสั่นดึนๆ ใส่พี่น้องเอ้ย อุ้ย ดก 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 บนหัวยายนี่ดก ยายค่อมมาเด้ ถ่ายผ้าแสงพี่น้องจ้ะ กับข้าวยายก็บ่ได้เฮ็ดมื้อนี้ นี่ มีสุต้นพี่น้อง นี่ ขนาดต้อยไปมันจักกี่รุ่นแล้ว ตั้งแต่เดือนตุลามาพี่น้องจ๋า แม่นเบิดเลยจ้า ต้นบ่ใหญ่ดอก ใหญ่ ฮ้อนแล้วพี่น้องจ๋า โอ้น หาส่องเบิ่งฮังมดแดง ผ้าแสงบ่น้อ หน่วยอ่อนหน่วยแก่เต็มไปหมดจ้า เอาซ้ำนี่แหละพี่น้อง ฮ้อนแล้ว เริ่มฮ้อนแล้วจ้า เอ้ย